Nerd Review Nope ผลงานการกำกับและเขียนบทโดย Jordan Peele นะฮะหนึ่งเดียวคนนี้นะฮะ
อือฮึ
ผู้อยู่เบื้องหลังผลงานดังๆอย่าง Get Out ออกไป
ออกไป
นะฮะหรือว่า
ไป 8 ปีแล้วไอ้เหี้ยออกไปเอาไม่ใช่ออกคนละ
ไม่ใช่
อันคนละอัน
หรืออีกเรื่องนะฮะที่ชวนหัวมากนะฮะนั่นก็คือเรื่อง
เออ
Us นะครับอีกเรื่องหนึ่ง
หรือ เรียกว่า US ก็ได้
US นะฮะถุย
<laughs>
และอีกเรื่องหนึ่งนะที่เป็นซีรีส์ชุด Twilight Zone มีอีกหรือเปล่า
คืออย่างนี้งานกำกับภาพยนตร์น่ะตอนนี้ถ้าเกิดนับเรื่องล่าสุดโน้ตมันก็คือมี3เรื่องด้วยกันนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นงานที่ทำซีรีส์โดยภาพยนตร์เรื่อง
ครับ
Nope นะครับจะเป็นภาพยนตร์ที่อันนี้ขออนุญาตเท้าความจากตัวอย่างผมจะไม่ได้ spoil เนื้อหาอะไรใดๆทั้งนั้น
เดี๋ยวผมเล่าเรื่องย่อเองไหม
เว้ย
เดี๋ยวให้คุณรีวิวเลยไง
โอเคโอเคอ่ะมา
ให้คุณรีวิวเลย Nope นะเป็นเรื่องราวของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่แห้งแล้งนะอยู่ในเวิ้งหุบเขาที่
แห้งแล้งเลยเหรอ
รัฐแคลิฟอร์เนียนะฮะ
ใช้คำว่าชนบทก็ได้พ่อ
โอเคได้ค้นพบเหตุการณ์ประหลาดนะที่หาทางอธิบายไม่ได้นะแล้วก็อยากรู้ว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรยังคงไร้คำตอบแล้วก็พิศวงถึงทุกวันนี้นะครับ
เออ สิ่งนั้นมาอยู่บนฟ้า
ใช่แค่นั้นเองนะเล่าได้แค่นี้โดยที่คนที่เป็นชาวบ้านเนี่ยนำแสดงโดยตัวละครอย่าง
ครับผม
O.J. Haywood นะฮะเล่นโดย Daniel Kaluuya นะครับแล้วก็
ครับ
Emerald Haywood นะนำแสดงโดย Keke Palmer นะครับประมาณนี้คือ
เราก็มีอีกคนนึงต้องพูดถึงเหมือนกันสตีเฟนหยวน
สตีเวนหยวนนะจุ๊บปากจุ๊บปาก
นะฮะ จุ
จุ๊บปากจริงหนังชื่อจริงคือจุ๊บปากนะฮะ
ปากจุปาก
ถุยประมาณนี้สายย่อนะฮะ
ครับ ครับผม
ให้แค่นี้เพราะว่า Nope มีอะไรให้เซอร์ไพรส์อีกเยอะแยะใช่ไหมครับคุณดาจัดหนักจัดเต็มเลยครับเข้าไปดูเป็นไงคนเต็มโรงเลย
ก็ไม่ได้เต็มโรงแต่ก็ไม่ได้โหวงเหวงขนาดนั้น
อ๋อโอเคโอเค
ผมไปดู IMAX ผมไปดู IMAX ที่อยากไปดูเขาบอกว่าศักยภาพของงานกล้องงานถ่ายภาพเนี่ยของฟานฮอยเตมาเนี่ยที่เคยทำ Interstellar แล้วก็
โอ้โหฟังหนัง
ความจริงก็หนังของพ่อโนแลนหลายๆเรื่องเขาก็เป็นคนกำกับภาพให้นั่นแหละนะฮะก็รู้สึกว่าน่าสนใจเพราะว่าเราดูจากแค่ตัวอย่างเราก็รู้สึกว่าภาพมันเบื้องว้างอ้างว้างรู้สึกถึงความแบบนึกออกไหมเขาเก่งกับการทำ block shot ภาพที่อยู่ในพื้นที่โล่งกว้างอ่ะเขาเก่งกันในเรื่องนี้เรารู้สึกว่า
และเขาเรียกว่า landscape shot
landscape โอเคผมก็เลยตัดสินใจไปดู IMAX นะครับแล้วก็รู้สึกได้ถึงความ
ระทึกจริงๆ
คุณจะใช้คำว่าระทึกจริงๆกับทุกเรื่องไม่ได้คุณอ้ำ
<laughs> โอเคโอเคคือตอนนี้มันมีกระแสอันนี้ผมถามคุณเลยแล้วกันคุณได้ติดตามคุณพี่สลิม
อ๋อเห็น 2 เต็ม
เขาเขียนเขาให้คะแนนอยู่นะว่า2 เต็ม 10
10แต่ผมไม่ได้ไปดูบท
ผมอ่านแล้วเหมือนกับเขาบอกว่าทุกอย่างมันกระจัดกระจายหมดเลย
รีวิวแกนะ ต้องถามแกแกอยากดูอะไร คือคำว่ากระจัดกระจายอ่ะ
มันแปลหลายอย่างใช่ไหม
มันก็แปลได้หลายอย่าง
อ่า
คือผมพูดอย่างนี้นะว่าหนังเรื่อง Nope เนี่ยมันเป็นหนังที่มีวิธีการเล่าที่มีสูตรสำเร็จของมัน
อืม
แต่ขณะเดียวกันผู้กำกับ Jordan Peele เขาก็พยายามพลิกวิธีในการเล่าเรื่องนิดๆหน่อยๆแล้วก็ detail ระหว่างทางอะไรเงี้ยแล้วก็มีกิมมิคต่างๆใดๆที่เขารู้สึกอยากจะทำภาพยนตร์เรื่องนี้โดยที่มันเป็นเรื่องราวของการคารวะ รูปแบบของการทำภาพยนตร์ซึ่งแกก็จะใส่กิมมิคพวกนี้ไปในหนังเรื่อยๆ
เพราะว่าเรื่องราวเนี่ยมันคือตัวละครหลักคือให้เช่าม้าในหนัง
ใช่ใช่คือมันก็มาจากที่ว่าชาวบ้านกลุ่มเนี้ยก็คือตัวละครที่แดเนียลกับคิกี้เนี่ยเขาก็เป็นพี่น้องที่ทำฟาร์มม้าซึ่งฟาร์มม้าเนี่ยเขาไม่ได้ทำเพื่อในการเพาะพันธุ์ขายเขาทำฟาร์มม้าเนี่ยเพื่อที่จะให้เช่าม้าที่ดูแบบดูทรงสวยดูทรงดีแล้วก็มีสามารถทำการแสดงได้อะไรอย่างเงี้ยไปอยู่ในหนังต่างๆใดๆของฮอลลีวูดซึ่งมันก็ใช้ม้าเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็เลยทำมาหากินอยู่กับอาชีพนี้จนถึงกระทั่งแบบคือในยุคปัจจุบันเนี่ยโอกาสของงานพวกนี้มันอาจจะ fade ลงไป
มันน้อยอ่ะ
ด้วยความที่มี
คนไม่ใช้ม้าแล้ว
มี CG นู่นนี่นั่นเพิ่มเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เขาอาจจะอยู่ค่อนข้างได้ยากลำบากอะไรอย่างงี้นะครับ
ก็เป็นชายขอบกันไป
ด้วยความที่มันมีเรื่องของหนี้สินมีเรื่องของสิ่งที่หลายๆอย่างอะเนาะ
คือสิ่งเร้า
สิ่งเร้าที่ทำให้เขาต้องออกไปหาอะไรอื่นๆใดๆทำทั้งพี่ทั้งน้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นโอกาสที่ทำให้ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในตัวภาพยนตร์เรื่องนี้มันก็ค่อนข้างจะมีสูตรในเรื่องของความเป็น underdog ด้วยในระดับหนึ่งก็คือก็ต้องพยายามดิ้นรนทุกวิถีทางใดๆอะไรใดเพื่อที่จะสู้ชีวิตกันไปอะไรอย่างนี้แต่สุดท้ายก็โดนชีวิตสู้กลับ <laughs> ด้วยการมาถึงของสิ่งที่
สู้ชีวิตกับชีวิตสู้กลับ ของ
อยู่บนฟ้า
ซึ่งเราจะไม่บอกว่าคืออะไร
คืออย่างนี้ตอนนี้ผมรู้ว่าหลายๆคนจะตีความว่ามันคือเรื่องของ Spaceship
อะไรพวกเนี้ย
UFO มนุษย์ต่างดาว
คือไป ไม่บอกไปดูเอง
เอางี้ขอพูดแค่นี้คุณคิดอย่างนั้นใช่ไหมมันมีอะไรมากกว่านั้น
โอเคงั้นคัดจบเลยหนังเรื่องนี้ให้เท่าไหร่
<laughs> เอาเราเฮ้ยเอาเลยงั้นเลยเหรอเฮ้ยแป๊บนึงกำลังพูดเพลินๆเลยแป๊บนึง
ไป คือเอาจริงๆ ผมแม่งรู้สึกว่า Jordan Peele เนี่ยถ้าให้ผมตีความอะนะ จากที่อ่านบทวิจารณ์มาประมาณนึงเขาก็พูดในเชิงว่ามันเป็นการเปรียบเทียบเรื่องของการถูกใช้แรงงานคนผิวสีการเปรียบเทียบคนผิวสีเป็นม้าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับประวัติศาสตร์ของวงการหนังอเมริกาที่แบบว่าคนผิวสีจะถูกด้อยค่า
มัน อืม อ่ะ
มันมีการพูดถึงตรงนั้นอยู่
มันมีในแฝงอะครับแต่ผมว่ารอบเนี้ยเหมือนกับว่าเขาอาจจะเบาดีกรีตรงนี้ลงไปในระดับหนึ่ง
ครับ เบาเรื่องของ political
อืมใช่
อะไรพวกนี้ไปนิดนึง
แล้วก็ค่อนข้างจะมุ่งเน้นไปในวิธีการทำหนังแบบอ่ะก็พูดตรงๆอ่ะเป็นเรื่องของ Sci-Fi แล้วก็มีกลิ่นของความ thriller ซึ่งแกก็เป็นคนที่ชำนาญการในงานนี้อยู่แล้วแต่มาทำหนัง Sci-Fi ที่จะมีกลิ่นบรรยากาศแบบสปิลเบิร์ก
อืม
แบบ Close Encounter อะไรอย่างน
ออฟ Third Kind
ี้ ก็จะประมาณนี้แหละหลักๆก็จะประมาณเรื่องนั้นแหละแล้วก็
ถ้าใครเคยดูหนังเก่าๆแบบจอ Close Encounter พวกนี้อาจจะมาดูเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่าอาจจะไม่ประสบปัญหาแบบ
อือฮึ คืออย่างนี้ถ้าเกิดสุดท้ายเรามาวงกันที่คำว่ากระจัดกระจายเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ
กระจัดกระจาย
กระจัดกระจายในแง่ของการวาง detail ดีกว่ามันกระจัดกระจายในแง่การวาง
อืม
detail ก็คือสมมุติว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นเส้นทางมันมีเส้นเดียวถูกต้องไหมเส้นที่ตัวละครเนี้ยจะต้องจัดการกับไอสิ่งที่อยู่ข้างบน
อะไรบางอย่าง
และไอสิ่งที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันก็มีผลอะไรบางอย่างกับเขามากกว่าเรื่องของการไล่ล่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่ไอเส้นเดียวเนี่ยขณะเดียวกันในระหว่างทางมันก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะมีจุดแวะ checkpoint ต่างๆนานามีแบบมีประเด็นไปคุยกับตัวละครของสตีเฟนหยวนอย่างเงี้ย
ครับ
มีสตีเฟนหยวนเป็นเหมือนกับอารมณ์เหมือนทำเหมือน land park ทำสวนสนุกธีมคาวบอย
อืม
ก็คือพูดง่ายก็มีประเด็นที่ตัวละครต้องแวะไปเจอคนนั้นแล้วคนนั้นก็เข้ามาในเส้นเรื่องในบางจังหวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีสถานการณ์บางอย่างที่เกี่ยวพันกันอะไรอย่างเงี้ยและเรื่องของสตีเฟนหยวนเนี่ยเอาจริงก็มี detail ลึกกว่านั้นอีกเฉพาะตัวเขาเองซึ่งผมไม่เล่าคืออะไรเพราะอันนี้เซอร์ไพรส์ผมถือว่าเซอร์ไพรส์ว่าอยู่ดีมึงก็เล่ามุมนี้ของตัวละครนี้เพิ่มขึ้นมาด้วย
อืม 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 อืม
แต่เฮ้ยมันดันเป็นมุมที่เราส่วนตัวเราอาจจะไม่ได้ต้องการนะแต่วิธีการนำเสนอของทาง
อืม
Jordan Peele อะน่าสนใจ
มันเจ๋ง
มันเจ๋งแต่ถ้าพูดงี้มันไม่ได้ให้ประเด็นสำคัญ
อ่า
ตรงเนี้ยมันตรงคำว่ากระจายแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้คือมันแวะไปเจอคนนั้นและมันก็แวะไปดูเรื่องราวเบื้องลึกของคนนี้อีก
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวไอ้เหี้ยอะไรกับเส้นหลัก
ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรเส้นหลัก
เป็น subplot ที่ไม่ได้สนับสนุน main plot
แต่มันมี detail บางอย่างที่ Jordan Peele เขาพาเราไปไม่เชิง
เออ
spoil หรอกแต่ผมพูดอย่างนี้แล้วกันว่าหลักๆคือสิ่งที่เขาทำอย่างที่ผมพูดเอาไว้คือการคารวะการถ่ายทำภาพยนตร์
อืม อืมอืมอืมเข้าใจ
ซึ่งทุกๆอย่างเนี่ยที่มันดูกระจัดกระจายเนี่ยสุดท้ายมันตกมาเข้าประเด็นเดียวกันก็คือการที่เขาทำภาพยนตร์เรื่องนี้โดยที่เขาใช้ความรู้สึกของความรักภาพยนตร์ของเขาในการที่จะ
อืม
พยายามถ่ายทอดเรื่องราวในแต่ละเหลี่ยมมุมเรื่องราวที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ไปสำรวจในพูดตรงๆถ้าเกิดทำเป็นภาพยนตร์ซ้อนภาพยนตร์อย่างหลายๆเคสที่ผ่านมาส่วนใหญ่มันจะไปโฟกัสที่อะไรนักแสดงผู้กำกับคนเขียนบทโปรดิวเซอร์บ้างอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเป็นมุมของคนที่เป็นแบบคนฝึกสัตว์สำหรับการใช้ในภาพยนตร์อย่างเงี้ย
นักแสดง อืมอืม อืม
แล้วก็มีมุมของช่างภาพอะไรเงี้ยอันเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่ผมว่าคือเขาคงจะพยายามคิดว่าเอ้ยมันยังมีมุมไหนในโลกภาพยนตร์ที่ไม่เคยได้บอกเล่าเรื่องราวเบื้องหลังของคนเหล่านี้บ้างไหม
อืมอืม
เขาก็เลยพยายามที่จะใช้กิมมิคเหล่านี้แหละในการที่จะนำพาเรื่องราวที่มันมีเส้นทางของความเป็น Sci-Fi เนี่ยแต่ใส่บริบทเหล่านี้เข้าไป
อืม
และใส่ในแบบถูกที่ถูกจังหวะและไม่ได้ไปเบียดบังความโดดเด่นของเส้น Sci-Fi ที่ตัวเองมีอยู่ด้วย
โอเค
นี่อย่างที่พีบอกคือกระจัดกระจายแต่มีจุดประสงค์ร่วมกัน
อ่า
ผมถึงบอกไงคือกระจัดกระจายอ่ะพูดได้ว่ากระจัดกระจายแต่ purpose ของมันอ่ะคืออะไรถ้าเกิดใครรู้ purpose ของมันคุณจะรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่เหมือนกับทำขึ้นมาเพื่อเซิร์ฟคนที่เป็นคอหนังจริงๆอ่ะคือไม่ต้องดูเอาความสนุกก็ได้ถ้าเกิดดูเอา แก่นดูเอาสิ่งที่ Jordan Peele พยายามจะนำเสนอเนี่ยเราก็รู้สึกได้ว่าเขามีเจตนาที่ดีมากๆอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เรานับถือเขาอ่ะแล้วเรารู้สึกว่างานนี้เอาจริงๆนะพูดตรงๆก่อนเลยนะว่ามันเป็นหนังที่ถ้าเกิดว่าด้วยความลุ่มลึกเนี่ยหรือความสนุกเนี่ยความลุ่มลึกอ่ะจะไม่เท่า
อืม
Us ความสนุกอ่ะอาจจะไม่เท่า Get Out
อืม
แต่ขณะเดียวกันความที่มันมีอะไรต่อมีอะไรที่มันง่ายแต่ขณะเดียวกันเขาไปเน้นอรรถประโยชน์ในแง่ของการพูดถึงภาพยนตร์มากกว่าเนี่ย
เจ็ด
อรรถประโยชน์ในวงการภาพยนตร์นึกออกปะ
เออเออ เออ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 
แล้วเขาดึงตรงนี้เป็นข้อเด่นขึ้นมาซึ่งส่วนตัวผมในฐานะที่เป็นคอหนังเรารู้สึกว่าเฮ้ยงานแบบนี้มันไม่ได้ทำง่ายแต่ขณะเดียวกันวิธีการเล่าเรื่องมันไม่ได้ยากขนาดนั้น
อืม โอเคอ่ะ
เราเลยค่อนข้างให้ความรู้สึกว่าแบบนี่เป็นหนังที่เจ๋งเรื่องนึง
แลนเลยให้คะแนนเท่าไหร่
เรื่องนี้ถ้าผมให้นะครับผมให้ที่9เต็ม10
9 เต็ม 10ไปดูกันนะ
ครับ
ไปดูกันนะ Nope เนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่ให้ความเคารพกับคนทำหนัง
อือฮึ
อุตสาหกรรมหนังจริงๆใครที่อยากดูการเล่าเรื่องหรือสไตล์การนำเสนอใหม่ๆนะลูกเล่นในการจัดการอะไรบางอย่างที่อาจจะเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องแต่จุดประสงค์เดียวกัน
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ให้มันกวนกันอยู่ในเรื่องเดียวกันยังไงเนี่ยไปดูแนะนำเป็น
อืม ครับ
IMAX เพราะว่าผู้กำกับภาพนั้นถ่าย landscape shot ได้สุดติ่งกระดิ่งแมวยิ่งนักประมาณนี้ผมสรุปให้แค่นี้
มีซีนดีๆหลายฉากเลยครับแล้วก็มีการถ่ายกลางคืนที่พอไปอ่านเบื้องลึกเบื้องหลังมาระดับหนึ่ง
ที่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้มาตราหรือสักอย่าง
คือมันเจ๋งนะอันนี้ก็เป็นอีกมุมนึงที่ผมว่าเหมือนกับว่าเขาพยายามคิดเพราะว่าหนังหลายๆเรื่องอ่ะมันจะเจอปัญหากับการถ่ายกลางคืนถูกต้องไหมว่าบางทีก็แสงน้อยไปเพราะว่าบางทีแน่นอนอ่ะมันต้องใช้แสงเป็นธรรมชาติเข้ามาเพิ่มอ่ะแสงที่เป็นไฟฟ้ามาเพิ่มอ่ะ
อืมอืม อาจารย์ไม่ได้แต่งจริง
มันเลยทำให้อารมณ์บางคนจะรู้สึกว่ามันก็ไม่จริงขนาดนั้นนึกออกไหมบรรยากาศกลางคืนมันแบบปลอมๆ
มันปลอมๆนิดนึงปลอมนิดนึง โอเค
แต่เรื่องนี้เหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะบังคับกะเกณฑ์ไว้ว่าคือต้องถ่ายโดยแบบที่ให้มันแสงน้อยจริงๆแต่ไอ้แสงน้อยจะถ่ายไงให้ภาพมันไม่แตกเกณฑ์มันไม่แตก
ก็เอา IG มานั่งปรับเคลม
ฟิลเตอร์ไง
ไอ้บ้าโอเค
ไม่ใช่จะบ้าปรับยังไงล่ะ